การที่1ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นตะกรุดทองเหลืองนะคะ แบบนี้เลย เขาเรียกอะไรนะ ทองฝาบาทเหรอคะเนี่ยนะ ตะกรุดทองฝาบาทเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตะกรุดทองฝาบาทเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ หัวท้ายจะเป็นแบบนี้นะคะ หัวท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่1นะคะ รายการที่1ตะกรุดทองฝาบาทแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ ซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ใบหน้ารายละเอียดชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวหนังสือสวยๆคมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3องค์นี้ค่ะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาท่านนะคะ จะออกไปทางเขาเรียกอะไรนะ เชียงแสนใช่ไหมคะ เชียงแสน ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ รบกวนพี่ๆช่วยติชมแนะนำกันได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่3ค่ะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนัก สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ รายการที่3นะคะ รายการที่3 เป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 4 เป็นพระยอดธงค่ะ รายการที่ 4 องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองเลยค่ะ คราบทองแดงๆ คราบเก่าๆแดงๆขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะ ตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยค่ะ ตัดก้านช่อยาวมาแบบนี้เลย รายการที่ 4 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมนั่งซ้อนกันนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมนั่งซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 6 รายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 6 นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกันแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ สวยๆแบบนี้ตัวหนังสือนะคะ สวยมากนะคะ นี่เลย เหรียญหลวงปู่ทิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้แบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ 6 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท เดี๋ยวเราไปต่อกันรายการต่อไปเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 เนี่ยนะคะ เป็นปี 2503 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดง เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 7 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 8 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงปู่โต๊ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เขาจะเขียนว่าอายุครบอายุ 82 ปีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 8 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนปีพ.ศ. 2511 นะคะ ด้านหลังเหรียญเขียนปี 2511 แบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาเลยค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาท รายการที่ 8 นะคะ 300 บาท สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ 300 บาทรายการที่ 8 นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูไม่ทราบที่นะ เหรียญพระครูอะไรสักอย่างไม่ทราบที่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆมาเลยนะคะ เปิดหน้าเปิดหลัง ด้านหลังเป็นกลีบดอกบัวแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปพระปิดตา แล้วก็เป็นกลีบดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 ตัวเหรียญนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ 9 นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เนี่ยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย รายการที่ 9 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญเต่านะคะ เป็นเหรียญเต่า เป็นเหรียญเต่า ปางเปิดโลกนะคะ เหรียญเต่าไม่ทราบที่ค่ะ เป็นปางเปิดโลกแบบนี้เลย เขาเขียนว่าปางเปิดโลกนะคะ อ๋อ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ปางเปิดโลกค่ะ ปางเปิดโลกนะคะ เหรียญเต่าปางเปิดโลก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้มาแบบนี้นะคะ ไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆมาแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวหนังสือด้านหลังนะคะ เป็นยันสวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่ 10 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการ 11 เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ มีเสียงกิ่ง เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ มีเสียงกิ่ง สวยๆ เก่าๆ ตามสภาพเลยนะคะ ความเก่านี่สวยคลาสสิกมากนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยๆ เก่าๆ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆ นี่รายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ใต้ฐานนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์นี้นะคะ น้องไม่ทราบชื่อพิมพ์นะ น้องไม่ทราบชื่อพิมพ์ค่ะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ พี่ๆชมแล้วก็แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แจ้งรายการหรือแคปหน้าจอรูปภาพนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 12 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์นี้เลยเนี่ยนะคะสวยๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย 300 บาทเท่านั้นนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เหรียญหลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เป็นเหรียญใบเสมาค่ะสวยๆนะคะ ใบหน้ารายละเอียดท่านชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้ารายละเอียดของท่านชัดเจนแบบนี้เลยนี่นะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสกันน้ำได้แบบนี้เลย สวยๆพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญอะไรสักอย่างนะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณ เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะคะ ชื่อพระแต่ส่วนตัวน้องจำไม่ได้นะ มันหลายองค์มากเลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ แบบนี้เลย องค์นี้รายการที่14นะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลย รายการที่14ค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทเหรียญหล่อโบราณรายการที่14 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15เป็นเต่านะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ นี่ค่ะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบที่เก่าๆแบบนี้เลยสวยๆสภาพดีนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย เห็นหน้าตาชัดเจนนะคะ เห็นหน้าตาชัดเจน ตรงใต้ท้องเต่าเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ท้องเต่าสวยๆเลยนะคะ รายการที่15นี้นะคะ เหรียญเต่านะ หลวงพ่อเงินไม่ทราบที่300 บาทค่ะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มเลยค่ะพี่ๆขานะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพระบ้านนะคะ พระบ้านบายหนูสุนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดราคาถูกนะคะ ถ้าพี่ๆได้กดติดตามนะ จะได้ทันกันนะคะ จะได้ทันกัน เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่15ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่16ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์นี้สวยๆค่ะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลย ที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ สวยๆองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลย รายการที่16นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่17ค่ะ รายการที่17เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่17เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆตามสภาพเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเขียนปีพ.ศ.
2514 ค่ะ ปีพศ 2514 นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ มีโค้ดด้านหน้า เหรียญหลวงพ่อคูณมีโค้ดด้านหน้านะคะ รายละเอียดพระท่านนะคะ หน้าตาชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูดีมีสามมิตินูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ความสวยความเก่าสภาพดียังอยู่นะคะ ที่ด้านหลังเหรียญเขียนปีพศ 2519 ค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นปีพศ 2519 แบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ ดูดีนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 ค่ะ เป็นเหรียญแม่นางกวักนะคะ เหรียญหล่อแม่นางกวักไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญแม่นางกวักนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาท เหรียญหล่อแม่นางกวักนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองสวยๆเก่าๆตามสภาพเลย เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตัวเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม หน้าตารายละเอียดองค์ท่านชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพองค์ท่านนะคะ นูนๆขึ้นมาให้เห็นนะคะ ความสวยคลาสสิกนะคะ บ่งบอกเลยค่ะ องค์นี้นะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง รายการที่ 20 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 20 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี300บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21ค่ะรายการที่21เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย นี่ค่ะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ สวยเก่าดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง นี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะรายการที่21นะคะพระพุทธชินราชเป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้300บาทค่ะ300บาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22ค่ะรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะใบเสมาแบบนี้ไม่ทราบรุ่นนะคะไม่ทราบรุ่น เหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อไปหล่อโบราณนะคะ ไม่มีห่วงค่ะรุ่นนี้ไม่มีห่วง ไม่ทราบรุ่นนะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองเหลืองสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเห็นปีไม่ชัดนะคะเป็นไม่ชัดเลยนะคะ775หรือ7อะไรสักอย่างนะ นี่นะคะด้านหลังเป็นปีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ นี่นะคะ รายการที่22ค่ะเหรียญหลวงพ่อป่ายเหรียญใบเสมาไม่มีห่วงเหรียญหล่อโบราณแบบนี้300บาทค่ะ300บาท รายการที่22นะคะ300บาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่23ค่ะ รายการที่23เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลสวยๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะตัวองค์พระเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ตัวองค์พระเคยผ่านการใช้งานมานะคะตัวหนังสือสวยๆเป็นเส้นขนมจีนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยรายละเอียดชัดเจนขอบข้างสวยดูดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะขอบข้างสวยดูดีเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง เนี่ยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่23นะคะ300บาทค่ะ300บาท เนี่ยนะคะ300บาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่24เป็นพระสมเด็จฐานหมอนนะคะรายการที่24พระสมเด็จฐานหมอนนะคะเก่าๆนะคะหายากเลยค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะเก่าๆเป็นพิมพ์ที่หายากเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆมันๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จฐานหมอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ พระเนื้อผงเป็นพระสมเด็จฐานหมอนเก่าๆหายากแบบนี้ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน สวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบเนื้อนะคะ ไม่ทราบเนื้อแต่ว่าองค์พระนะคะ เป็นสีเงินเงินแบบนี้เลย องค์พระเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน เนื้อสีเงินแบบนี้นะคะ รายการที่ 25 300 บาทค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซต นี่นะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ 500 บาทค่ะ เซตนี้ องค์ละ 500 บาทนะคะ เริ่มจาก หลวงพ่อเงินปี 15 ค่ะ นี่นะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง หลวงพ่อเงินปี 15 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ 500 บาทค่ะ 500 บาท เนี่ยนะคะ 500 บาทค่ะ 500 บาท เนี่ยนะคะ 500 บาทค่ะ หลวงพ่อเงินปี 15 สวยสภาพดีมากๆเลยองค์นี้นะคะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปองค์นี้เป็นเหรียญสิงห์ค่ะ ลงรักสีชาติ เหรียญสิงห์นะคะ ลงรักสีชาติแบบนี้ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ ไม่ทราบเนื้อ รู้แต่ว่ามีน้ำหนักนะ คะ ลงรักสีชาติสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญสิงห์นะคะ ลงรักสีชาติเก่าๆตามสภาพแบบนี้เลย 500 บาทค่ะ 500 บาท เนี่ยนะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเลี่ยมรัดขอบมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมรัดขอบมาแบบนี้เลย สภาพเหรียญสวยมาก นะคะ สภาพเหรียญสวยมาก จะบอกว่าเจ้าของเดิมนะคะเขาเก็บดีมากเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดีมากๆ สวยสภาพดีเลยนะคะ เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เป็นผู้หญิง นี่ค่ะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะคะ เก็บสภาพดีมากๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมรัดขอบแบบนี้นะคะ500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นหลวงพ่อพระใสค่ะ หลวงพ่อพระใสนะคะ มีพลอยแดงด้านหน้าแบบนี้เลย ตัวองค์พระเป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ ตัวองค์พระเป็นเนื้อโลหะสีทองฝั่งเพชรด้านฝั่งพลอยด้านหน้านะคะ แบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพดีนะคะ500 บาทค่ะ500 บาท นี่นะคะ500 บาทค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ บ้านนี้ได้มาผู้หญิงล้วนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ องค์พระ เก็บสภาพดีเลยนะคะ500 บาทค่ะ หลวงพ่อพระใส500นะคะ นี่นะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ500นะคะ เซตนี้องค์ละ500รายการเซตต่อไปค่ะ รายการเซตต่อไป องค์นี้ค่ะ องค์นี้ องค์ละ800 บาทค่ะ องค์นี้เซตนี้นะคะ องค์ละ800 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นงาแกะครุฑค่ะ ข้างในเป็นงานะคะ แกะรูปครุฑมาแบบนี้เลย นี่นะคะ แกะครุฑมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ แกะครุฑมาไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นงานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆใสๆแบบนี้เลย นะคะ งาแกะครุฑแบบนี้ไม่ทราบหลวงพ่อ800 บาทค่ะ800 บาท เนี่ยนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นไม้แกะหนุมานค่ะสวยๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานมีรอยยันนะคะ800 บาทค่ะ800 บาท นี่นะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นครุฑค่ะ เป็นเนื้อโลหะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑ เหรียญครุฑของหลวงพ่อเสงนะคะ หลวงพ่อเสงปี 2522 ค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี 2522 หลวงพ่อเสงนะคะ เป็นเหรียญครุฑ เป็นเนื้อโลหะแบบนี้เลย สวยๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ เหรียญครุฑหลวงพ่อเสงปี 2522 นะคะ สวยๆ แบบนี้ 800 บาทค่ะ 800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นไม้แกะหนุมานไม่ทราบหลวงพ่อปิดทองเก่าๆ สวยๆ แห้งๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ปิดทองเก่าๆ สวยๆ แห้งๆ แบบนี้เลยนะคะ 800 บาทค่ะ 800 บาท นี่นะคะ 800 บาท เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ 800 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มีองค์เดียว มีองค์เดียวเซตนี้นะคะ เซตนี้ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยหน้านาคนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเป็นเลี่ยมเงินหน้านาคค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเลี่ยมเงินหน้านาคนะคะ ด้านหน้าเป็นสีนาคแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ตัวเหรียญเก่าๆ แบบนี้เลย เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ สวยเก่าสภาพดีเป็นเลี่ยมเงินหน้านาคนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี 1,700 ค่ะ องค์นี้ เหรียญนี้นะคะ เลี่ยมเงินหน้านาคอีกต่างหากนะคะ สวยๆ แบบนี้ 1,700 บาทค่ะ นี่นะคะ 1,700 นะคะ 1,700 มีอยู่องค์เดียวเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้ 1,700 ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่